เอาต้นไม้ไปปลูก
อืมถ่ายก็ถ่ายนุ่งสูทจังซี่ล่ะ
เพราะมันเป็นธรรมชาติดีได้เลยนะคนมักแบบนี้
มันจังเย็น
ปไปหาเห็ดมาขาย
เย็นอยู่
มาให้กินนะ บ่ขายดอกมากินนะ
เฮ็ดเศร้าออกยังว่างยามได้ก็ได้ยามเก่า
หืม
เศร้าดอกมันสิเกิดอีกบ่ได้
มันเกิดอยู่
เกิดแล้วเวลามันถ่ายข่อยเมื่อมันสิเกิด
ไรที่ไรได้เขาด้อยอยู่เศร้านี่
เลาะ บ่ บ่ได้เขาข้อยสวยข้อยตื่นสวยเดี๋ยวไปส่งอีป้าตีสามกลับมานอนอีกแล้วหลับตื่น
โอ้ มาให้ป่าเกษตรไปวันที่หนึ่งนี่ ไปเที่ยว
ลูกหนึ่งเขาอุ่นเขาให้ได้ตีสองกว่าปุ๊บมันตื่นได้ตีสองเหรอแม่
เขาบอกอยู่ที่ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
What we doing today?
Planting some trees
Yeah.
in the farm. Lots to plant.
Mm-hmm.
So we're gonna go plant them down this side.
Yeah.
Protect us from the wind.
What side?
Down here, protect us from the wind and the rain.
ต้นสัก
And
Speak ดิต้นสัก
huh? Tunsak.
Yeah, that's what the tree name.
Ah, Tunsak. What are you doing today?
Plant the tree. ปลูกต้นสักกันจ้า นี่จะ plant like this looking you see looking good. Look at that.
Because it fell out. It was the same.
Huh? อุ้ย อุ้ย
Yeah, but
อุ้ย This one. Yeah. You want to do it?
no.
มื้อนี้พาสมชายปลูกต้นสักจ้าพี่น้อง พี่น้องป้องปาย You have to put your trouser up so not rip.
They've ripped. They've ripped wide open.
My lovely boy อัน อัน ปลูกแต่ต้นไม้ ปลูกต้นสักจ้า ปลูกทุกปี โอ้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 ย มักขนาด I like your T-shirt and pair.
Yeah.
เบิ่งอันกางเกงก็ขาดพอขี้
My pants have got a big rip in.
ทายหำสำสาย
Ah. Next ones. Yeah, in my hole in my pants. Doesn't matter, does it, when you're in the farm? I have to get some farming pants. Squeaky floor.
Put it more this
Hmm?
more this more this way.
Move.
Put it more this way.
Yeah, in the soil. Wait till I come back with a shovel.
No, his hand is more more than that.
Oh, there's
Yeah.
loads of spiky stuff as well, isn't there?
ยังบ่ยังบ่มีไผนึ่งข้าวให้เลยนี่
แค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งยังไม่เสร็จปลูกต้นอะไร
บ่มีไผนึ่งข้าวให้เลยนี่
อ้าวนี่ก็ท่านในหนึ่งนะ
<laughs>
หนึ่งละไป
นึ่งแล้ว
บอกต้นอีหยังเนี่ย
ต้นสัก
ต้นสักสิปลูกแถวนี้สนา
ปะ โอ้ยปลูกห่างๆว่ามันเป็นต้นตรงเด้
สูงอยู่
ซับไปจั่งซี้ติดหัว เอาไปให้งัวบ่ไปขาย
อันนี้ขายลูกค้างัวสิมาเอาอีกรอบงัวเจ้าของ
ป๊าดเฮาสิได้กินหยัง ได้กินหยังมื้อแลงเอาเงินขายหญ้า
มือได้ก็ได้ มือบ่ได้ก็บ่ได้มีมือนี่ล่ะเด้เด้อเพิ่นยากงานไงเขาเจ้ายากงานศพนี่น่ะมันออกช่วงนี้เด้ดอกนี่มันบานมันบานมันสายยังไม่กินข้าวใช่ไหม
บ่ ย่างสิสิปลูกเนี่ยมันแล้วก็อาบน้ำนี่ สั่งเป็ดใหญ่น่ะไว้น้ำเด้อสองตัวเด้อ
เป็ดบอก
เออ
ลาบเป็ดสนะ
มื้อแลงพู้นแหละ
ไม่ อันถ้าลีมามือได้สั่น
มันว่ามื้ออื่นยามมื้อแลง
ผ่าร้านก่อนก็ได้
บ่เป็นหยัง หาร้านก็กินอีก
How many holes that, yeah?
บอกว่ามื้อแลงคั่วให้น้ำบ่สิ
โอ้ยขยันแต่
อืม ไปไสมาคุณยาย
มาโหดผักกาดอยู่หัน ถ้าคุณอยู่จังสิมาเล่นน้ำมือรุ่น
มามื้อแลงติล่ะสิลาบเป็ดให้ยายลุงสั่งเป็ดไว้
มือแรก เออเบิ่งก่อน
มากินน้ำบ่นั่นมีน้ำแดงน้ำเขียวไป
ถ้ายากงามกัน
เออบ่เป็นหยังแม่ใหญ่ว่างยามใดก็มา
มาอยู่โดนปันได้บาดนี่
สองสามอาทิตย์พู้นล่ะ
เดือน บ่พอเดือนนั่น
บ่อยู่ไปก่อนว่าเบิ่งว่ามันมีหยังเฮ็ดบ่ ฝนคือบ่ตกนี่
จักมันขาดช่วงโดนแล้วเด้
จังว่า
หลายมือละ เพื่อก่อนจะสิออกมา
เออ ว่างยามใดก็ค่อยมาแม่ใหญ่ บ่เป็นหยังดอก
Oh, how many is that?
How many now?
I don't know. Not enough.
Hmm?
Not enough.
<laughs> You want I count for you?
Mm-hmm.
Huh?
You can if you want. I think there's forty, forty odd plants, so two in each one. Like twelve holes in it.
Yeah, if and ปลูกเลียบนี่ไปนำเด้อจ้า ปลูกเลียบหัวทางนี้นำ Yeah, okay. You can with that.